ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ให้ข้อมูลบอกว่ากำลังเจรจาที่จะเอาซิโนแวคเข้ามาเพิ่มอีก 5 ล้านโดสด้วยกันนะคะ คุณหมอเกียรติภูมิก็บอกว่า ตอนนี้ที่เรามีการฉีดกันเนี่ยโดยเฉลี่ยนะคะ เราสามารถฉีดได้วันละ400,000 โดส เพราะฉะนั้น 1 ล้านโดสที่เข้ามาเมื่อสักครู่ที่เอาข่าวให้ดูว่ามันลงมาจากเครื่องบิน 1 ล้านโดสเนี่ย3 วันก็หมดแล้วค่ะเพราะตามศักยภาพของเราฉีดได้วันละ
อืม
400,000เนี่ย3 วันมันก็หมดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องพยายามหาวัคซีนให้มากขึ้นอีกนะคะ ทั้งซิโนแวคเดือนละ 3 ล้านโดส และอาจจะต้องมีการเจรจาเพื่อหามาให้มากกว่านี้ อย่างเช่น 5 ล้านโดสเป็นต้นเนี่ยนะคะ แต่ทีนี้ในพื้นที่กทมวันก่อนเนี่ยคุณอนุทินที่เขาไปลงพื้นที่เขาที่ไหนนะที่
เดอะมอลล์บางแค
บางแคใช่ไหม
บางแคบางแค
ที่บอกว่าโอ้พื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยมันสามารถรองรับคนได้เป็นหลักพัน แต่ว่าได้วัคซีนมาแค่หลักร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปดูซิว่าจะสามารถปันวัคซีนจากที่อื่นมาให้กทมได้หรือเปล่านะคะ
อืม
คุณหมอกิติภูมิก็บอกว่าสำหรับกรณีกทมที่มีรายงานว่าจะพิจารณาเพิ่มปริมาณวัคซีนให้นั้น ขอชี้แจงว่าการจะเพิ่มการจัดสรรต้องดูปริมาณวัคซีนและศักยภาพการฉีดในพื้นที่ด้วย วันนี้เรามีวัคซีนจำกัด การกระจายก็มีสูตรของมันอยู่ ซึ่งก็พยายามจะทำตามแผนที่สบคให้มา
ครับ
นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณอนุทินพูดไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะว่ามันต้องมีการพิจารณาในหลากหลายแง่มุมนะคะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าวัคซีนของ แอสตราเซเนกาเป็นที่ต้องการของคนไทย
อืม
คือใครได้ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาเนี่ยจะรู้สึกมั่นใจกว่าซิโนแวค
อืม
วันก่อนเนี่ยมีข่าวฉันดูข่าวว่า มีคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ย ท่านไป ตั้งใจจะไปฉีดแอสตราเซเนกาแล้วคุณหมอก็เขียนให้ว่าฉีดแอสตราเพราะว่าอายุท่านเกิน แล้วเหมือนกับว่าพอแถวของแอสตราเซเนกามันเยอะ
อืม
ก็ให้ไปต่อแถวของซิโนแวคซึ่งมันเป็นแถวที่มันสั้นจะได้ฉีดได้ไว
คือถ้าฉีดซิโนแวคจะได้ก่อน
ใช่ แต่ปรากฏว่าพอไปฉีดปุ๊บเนี่ยมารู้ทีหลังว่าฉีดเข้าไปเรียบร้อยเป็นวัคซีนซิโนแวค
อ่า อ๋อแล้วก็ทำยังไงอ่ะ
แกก็ไม่เหมือนกับว่าแกก็แบบไม่พอใจอะว่าทำไมถึงไม่ยอมฉีดแอสตราให้แก
อืม
หรือบางคนเนี่ยพอรู้ว่าจะฉีดซิโนแวคก็ไม่เอา
อืม
จะเอาแอสตราอย่างเดียว
อืม
นะคะ เรื่องนี้คุณหมอเกียรติภูมิก็บอกว่า วัคซีนที่ใช้ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพ มีความสามารถในการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ป้องกันการป่วยรุนแรงและก็การเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้ประชาชนเลือกยี่ห้อค่ะ ขอให้คุณหมอเป็นคนพิจารณาว่าจะฉีดวัคซีนชนิดใดนะคะ ตรงนั้นดีกว่าคืออย่าไปเลือกแล้วก็บอกพอเลือกปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้เสียโอกาสในการได้ฉีดวัคซีนในวันนั้นๆไป
แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความยุ่งยากให้กับคุณหมอหรือสถานที่จัดฉีดด้วยนะครับในแง่ของการจัดการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ